เจอ้อมค่ะ ขอบคุณสำหรับการรายงานการจราจรบางคนบอกว่าวิทยุเพลินจิตวิ่งสบายนะคะในขณะที่สาทรติดทั้งสองฝั่งพระรามสี่หน้าเดอะวันดูเคลื่อนตัวได้ดีกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าคนอาจจะกังวลความจะไปก็เลยไม่ไปไงหมายถึงว่านอกจากคนที่มีธุระจริงๆอะนะคะเพราะว่าอโศกโล่งนะอโศกใช้คำว่าโล่งเลยดีกว่าตอนจะบ่ายสามเนี่ยอาจจะติดแต่ตอนนี้ค่อนข้างโล่งเลยทีเดียวนะคะบอกคุณผู้ฟังเอาไว้นิดนึงเมื่อวาน2วันนี้เราจะเห็นข่าวคนที่ free running ใช่ไหมพี่อันเมื่อวานเราพูดถึง free running ที่ รถไฟฟ้าใช่ป่ะ ประเด็นก็มีคนคาดการณ์ไว้ว่าไงรู้ป่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะหงายการ์ดไหม
อืม
รู้เท่าไม่ถึงการ
อืม
ซึ่งเราก็อาจจะรู้สึกว่ามันก็อาจจะต้องลงเอยแบบนี้แต่ว่าไอ้การ์ดรู้เท่าไม่ถึงการคนเชื่อไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะเพราะ มันจะไม่รู้ใช่เหรอมารยาทสังคมในการใช้ของสาธารณะมันอยู่ที่ตรงไหน
อืม
ซึ่งข่าวสดออนไลน์นะคะเพิ่งลงไปเมื่อ28นาทีเห็นแล้วก็บอกว่าขอโทษหนุ่มนี้ขอโทษนะ เปิดใจ free running ในสถานที่รถไฟฟ้าเนี่ยสถานีรถไฟฟ้าไม่เห็นป้ายเตือน คิดว่าเล่นได้ถือเป็นบทเรียนในอนาคต ให้ระวังในการไป free running ในที่สาธารณะข้อที่หนึ่งเราคงมี trust issue แหละพี่กวงเราอ่ะพวกเราอ่ะ
อืม
ว่าเราไม่เชื่อเขาอันนี้ก็ต้องพูดตรง
อือ
อันเชื่อไหม กวงเชื่อไหม
ๆ ไม่
คุณผู้ฟังเชื่อไหมเอาจริงๆแต่เรามีสิทธิ์เชื่อนะคะเรามีสิทธิ์ทั้งเชื่อและไม่เชื่อ
อืม อืม
ถ้า เราไม่เชื่อแล้วเราเป็นทุกข์นี่คือปัญหาเราถูกไหมแต่ถ้าเราไม่เชื่อเพราะเรารู้สึกเราไม่เชื่อ
ถูกต้องครับ
ก็ไม่ใช่ปัญหาเรา
อืม
แต่เราถูกป่ะ
ถูก
ก็เป็นปัญหาเขาที่ไม่มีใครเชื่อ
อืม
แต่ซึ่งเขาก็คงไม่คิดว่าเป็นปัญหาเพราะเขาตอบเสร็จแล้ว
อืม
แต่ถามว่าทำไมเราถึงไม่เชื่อกับคำแก้ตัวอันนี้อ่ะไม่ใช่คำแก้ตัวคำที่เขาอธิบายแล้วกัน
อืม
เพราะไม่เห็นมีป้ายเตือน ต้องให้เตือนทุกอย่างเหรอ
อืม
มารยาทสังคมอ่ะ
อืม
บางทีป้ายเนี่ยเขาก็แค่ เรารู้ว่าเราใช้สถานที่สาธารณะเราไม่ทำอะไรที่ไม่เหมาะสม ยังไม่มีป้ายห้ามยืนฉี่อ่ะ อย่างเงี้ยยืนฉี่กลางที่ได้เหรอ
อืม อืม ใช่ ก็บอกไม่มีป้าย ทำได้ อย่างเงี้ยเหรออืม
นึกออกป่ะ
ๆ
ห้ามเขาไม่มีป้ายห้ามยืนฉี่กับนั่งอึกอ่ะ
อืม ถูก
แล้วไงเพราะสิ่งพวกนี้ต้องไปทำในห้องน้ำ free running ก็เหมือนกัน
อืม
ไปทำในที่ที่เขาอนุญาตซึ่งไม่รู้มีอนุญาตจริงหรือเปล่าด้วยแต่มันก็เป็นสิ่งที่คนที่เขามองว่ามันเป็นกีฬาของเขาก็ทำได้แต่เขาก็เลือกทำในที่ที่เขา ไม่ไปลุกล้ำสิทธิ์ของคนอื่นไหม
อืม
แต่ไอ้ที่ใช้รถไอ้พวกรถไฟฟ้ามันคนอื่นใช้อยู่ไง
ใช่ครับ
ถูกไหม
ถูกครับ
เมื่อวานยังคุยกันเลยนะคะว่า ไอ้การจะเอา engage มันทำให้คนเป็นบ้า บ้าในที่นี้คือบ้า engage
อืม
แล้วข้ามเส้นความถูกควร อันนี้คือสิ่งต้องระวัง ถูกไหม
ถูกครับ
จริงๆอยากได้ engagement ไม่ได้ผิดนะคะ engage บางทีมันก็นำมาซึ่งรายได้
อืม
นำมาซึ่งความสนใจไม่ได้ผิดเลยที่จะเอา engage สำหรับบางคนที่เขาอยากจะมีรายได้จากสิ่งนี้ แต่ engage ของคุณต้องไม่ทำให้คนอื่นเขาเสียสิทธิ์ของเขาและเดือดร้อนเท่านั้นไง หรือเปล่า
ถูกต้อง
หรือไปทำเพ้อๆทำผิดๆในสถานที่ที่เขาไม่อนุญาตอ่ะ
อืม
เพื่อจะเอา engage อันนั้นก็ไม่ถูกเพราะเขามีสิทธิ์ในที่ของเขาเหมือนกัน อย่าเอาแต่สิทธิ์เราป่ะ
ถูกต้องครับ
สิทธิ์ในทางที่ผิดเขาไม่เรียกว่าสิทธิ์นะคะเขาเรียกฝ่าฝืน
อืม
ดึงดัน และถ้าคนไม่ตั้งใจทำเอาว่าคนไม่ว่าเพราะคนเราผิดพลาดกันได้เสมอและมีความไม่รู้เกิดขึ้นจริงๆแต่บางคนรู้ทั้งรู้และตั้งใจทำและเตรียมที่จะหงายการ์ดนี้เพราะคนอื่นก็หงายได้อะ ทำไมเราจะหงายอีกคนหนึ่งไม่ได้ปะกวง
ถูกครับ
นะคะก็ระมัดระวังนิดนึงก็แล้วกันนะคะแต่ก็ใจก็อยากให้มีการปรับโทษนะ ไม่ได้อยากเห็นใครเป็นทุกข์เป็นโศกแต่มีความรู้สึกว่า ถ้าปล่อยไปอย่างเงี้ยอันตรายครั้งต่อไปเกิดอีกคนหนึ่งก็หงายการ์ดแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วมันอันตรายกับผู้ใช้รถไฟฟ้าเกิดหล่นสมมุติถ้าเขาล้มลงมาจังหวะหนึ่งคนมันจะซวยมันก็เกิดขึ้นได้เกิดเขาล้มมาแล้วมาลงไปโดนคนที่กำลังขึ้นหรือลงรถไฟฟ้าบันไดเลื่อน
อืม อืม จริงครับ เดินมา อืม ครับ
แล้วละเนระนาดอะ
อืม
แล้วถ้าเกิดสักคนหนึ่งแย่ที่สุดเลยนะ ไปติดในร่อง
อืม
เชือกรองเท้าหลุดพอดีแล้วติดในร่องใครรับผิดชอบ
อืม อืม
ถูกไหม
อืม
เนี่ย มันถูกป่ะแต่สิ่งที่อ้อมพูดอาจจะไม่เกิดจนอ้อมตายมาอาจจะไม่เกิดก็ได้ค่ะคุณผู้ฟัง
ถูกครับ อืม ใช่ครับ
แล้วอ้อมก็ไม่ได้อยากให้เกิดด้วยนะ
อืม
แต่นี่เขาถึงเรียกว่าอุบัติเหตุป่ะ
ถูกต้องครับ
มันต้องกันเอาไว้นะคะก็ตามแล้วยังไงต่อขอโทษแล้วยังไงไป
อืม
นึกออกไหม ก็ไม่รู้ล่ะอะคนไทยก็ใจดีหรือมั้ง หรือไงพี่กงหรือเราใจร้าย
ไม่หรอก ผมว่า เข้าใจนะเรื่อง engage เพียงแต่ว่า เออ ก็มันก็ดูมีสามัญสำนึกบ้างว่าอะไรมันควร หรืออะไรมันไม่ควรน่ะ
หรือไม่เราไม่ติดเรื่อง engage นะแต่เราแค่รู้สึกว่าการที่จะจัดการสิ่งตรงเนี้ย
อืม อืม
จากองค์กรอ่ะ
อืม
มันจะทำอย่างไรให้เขาเรียนรู้
อืม อืม
ส่วนหนึ่งและคนอื่นเรียนรู้ไปด้วยกันว่า
อืม
อย่าทำแบบนี้นะมันมีถ้าเราเตือนกันด้วยสามัญสำนึกไม่ได้ต้องเตือนด้วยกฎหมายและเงินปะ
อา ถูกต้อง
หรือไม่อย่างถูกไหม
ถูกต้อง
ไม่งั้นบางทีมันเตือนด้วย สามัญสำนึกอย่างเดียวไม่ได้อ่ะ
อืม ก็ต้องบังคับเอา
อาจจะต้องในเมื่อเราอยู่กันด้วย
อืม
บางเรื่องไม่ได้ก็ต้องใช้กรอบของกฎนะคะ
อืม
ก็ลองดู อย่าผิดซ้ำถ้าผิดครั้งแรกคนยังอภัยนะ
อือฮึ
แต่ถ้าผิดครั้งต่อไปคนจำได้แล้วอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะโอ้100 วันแบบ1 วันกี่เหตุการณ์ที่
<chuckles> เยอะแยะไปหมด
คุณผู้ฟังถ้าตามข่าววันนี้นี่เรื่องเยอะมากเลยนะ
อืม
ทนายตั้มใช่ไหมพี่วง
ถูกต้องครับ
ทนายตั้มจะไปจบที่ตรงไหน หรือการที่อาจารย์มหาลัยอะไรเนี่ยไปฟ้อง ภรรยา
อือๆ
ของอดีต
มิกตำรวจอืม
ข้าราชการ จะเป็นยังไงต่อ
ครับ
ดิไอคอน
อืม
มีเส้นทางทางการเงิน คุณสนธิพูดถึงอะไรเงี้ย
อืม
เอาจริง
สารพัด
กลับไปดูหลานม่าดีกว่าไปนี่ <laughs> เย็นนี้กลับไปดูหลานม่าดีกว่า
อืม
ดึงตัวเองลงบ้างนะพี่กงนะ
ใช่ครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นใครที่มีโปรแกรมอยากจะทำอะไรหรืออ่านหนังสือก็ได้นะคะหนังสือที่ใครซื้อมาจากงานสัปดาห์
งานหนังสือใช่
ทยอยออกมาจากโหลได้แล้วนะคะดองเอาไว้สัปดาห์หนึ่งเริ่มเอาออกมาได้แล้วนะคะไม่งั้นเค็มนะคะ
ครับ ครับ
ไม่งั้นกลมกล่อมมากเอาออกมาอ่านได้แล้วนะคะและถ้าใครไม่รู้จะทำอะไรซื้ออาหารแมวค่ะ ซื้ออาหารแมวไหมกงวันนี้
แน่นอนครับ
อาหารเปียก แมวมีหลายอาหารให้เลือกนะคะอาหารเปียกแมวก็ต้องเลือก Catty Pow สูตรลับ soft jelly เนื้อนุ่มพิเศษเฉพาะแบรนด์ Catty Pow Catty Pow Catty Pow เนี่ยอยากจะร้องเพลงแล้วเมโลดี้ในหัวมันมาเลยนะคะ Catty Pow นะคะ ที่น้องแมวทานง่ายอีกทั้งมีปริมาณ free liquid สูงเสมือนน้ำซุปคลุกคลิกค่ะที่น้องแมวโปรดปรานเพิ่มความน่าทานแบบคูณ2ผลิตด้วยกรรมวิธีน้อยขั้นตอนทำให้เสมือนได้ทานปลาทูน่าสดๆจากธรรมชาติหลีกเลี่ยงการปรุงแต่งที่มากจนเกินจำเป็นไม่มีกลุ่มส่วนผสมที่ก่อให้เกิดอาการแพ้และวัตถุกันเสียอีกทั้งยังช่วยให้น้องแมวที่มีพฤติกรรมดื่มน้ำน้อยได้ดื่มน้ำมากขึ้นผ่าน free liquid นะคะและมีส่วนช่วยในการลดความเสี่ยงต่อโรคไตด้วยนะคะแล้วก็ลดเรื่องของโรคระบบทางเดินปัสสาวะในแมวได้อีกด้วยนะคะอาหารเปียกแมว Catty Pow มีให้เลือก 7 รสชาติมีวางจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven เพชรอัสและร้านอาหารสัตว์เลี้ยงชั้นนำทั่วประเทศหรือช่องทางออนไลน์ Shopee Lazada Facebook และ TikTok Shop นะคะเพียงคุณค้นหาคำว่าอาหารเปียกแมว Catty Pow ค่ะ
อังคารคลุมโปง X สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยง พันท้ายอร่อย คำไหนคำนั้น ออสเทค อาหารสุนัขและแมว น้องหมาก็รัก น้องแมวก็ love มันฝรั่งแท้ทอดกรอบ เล ที่หนึ่งในใจ เท่านั้นเล และเริ่มเจ็บคอ <coughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus
อังคารนี้เจอกันเหมือนเดิมนะคะ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มกับเผ็ดเต็มขวดซีดเต็มคำน้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยงตาพันท้ายนรสิงห์อร่อยครบรสจบในขวดเดียวออสเทคอัลตร้าอาหารเปียกซองทูน่าเนื้อขาวคุณภาพเกรดคนรับประทานเนื้อนุ่มหอมโดนใจเหมียวนึกถึงออสเทคเลจะกินขนมทีไรต้องเลเท่านั้นเพราะเป็นมันฝรั่งแท้กรอบอร่อยเต็มรสชาติที่หนึ่งในใจเท่านั้นเลอย่าปล่อยให้ชีวิตสะดุดถ้าเริ่มเจ็บ <coughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus สเปรย์บรรเทาอาการเจ็บคอค่ะ
อังคารคลุมโปง X